My Budgies EP.4 หงส์หยกสายฟอลโล่ตาแดงๆ หงส์หยกไทย สวยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ถ้าเชื่อว่าไม่แพ้เราก็จะไม่แพ้ สำหรับอดัมยังไม่มั่นใจเลยกับเรื่องนี้ เพราะน้องหงในบ้านตอนนี้ยังไม่แจ่มสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับท่านพี่คนหนึ่ง ที่พอจะเป็นความหวังของหงส์หยกไทยทั้งประเทศได้ สีนกสวยๆมากมาย เห็นแล้วตาแทบแตก บ้านพี่เขาอยู่แถวสวนหลวง เราไปชมกันเลยครับ
สวย
ทราบแล้วครับทราบแล้วครับ สวยทุกตัวครับท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ้าหากเราพูดถึงนกหงส์หยกไทยสี fallow ในปัจจุบันนะครับต้องบ้านนี้แหละครับ เป็นสีพัฒนาแล้วพี่ชัยเก้าไร่
ครับผม
พี่ครับ สี fallow ที่ผมเห็นอยู่ในตลาดปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
บ้านพี่นี่สีไปไกลกับชาวบ้านเขาเลย
ครับผม
ทำไมถึงเลือกที่จะพัฒนานกหงส์หยกไทยสี fallow ครับพี่
คือเห็นหงส์หยกสาย fallow เนี่ย มันมีคนเลี้ยง แต่มันยังอยู่ในสีเดิมๆ
ครับ
ก็เลยอยากจะเลี้ยงให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
แล้ววัตถุประสงค์จริงๆ คืออยากจัดประกวดจริงคืออยากจัดประกวดจริงคืออยากจัดประกวด แต่การที่เราจัดประกวดเนี่ย
อืม
เราจะต้องพัฒนานกให้มันสวยงามจริงๆ
ครับ
แตกต่างจากที่มันมีในปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งคิดว่านกหงส์หยกสาย fallow เนี่ย ถ้าเรามีการพัฒนาเนี่ย มันยังสามารถพัฒนาไปได้อีกเยอะครับผม
ครับ ก็ตอนนี้ก็เลยพยายามจะทำนกหงส์หยกสี fallow ในลักษณะที่พัฒนาขึ้น
ใช่ครับผมเพราะว่าคิดว่าบ้านเราอ่ะ วัตถุดิบที่จะสามารถมาทำสีทำ fallow เนี่ยมันมีเยอะมาก
ครับ
เราสามารถพัฒนาได้ไปไกล จากสีที่เราเคยเห็นก็คือ series green series blue หน้าขาว
ครับ
เราก็พัฒนาไปแค่ golden แล้วก็สีที่มันแจ่มชัด ลายชัดแจ่มแล้วก็สวยงามขึ้น
ครับผม
สอง
ครับสำหรับงานประกวดเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมี
ครับผม
การจัดงานแน่นอนเพราะตั้งใจไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ครับ ใช่
ครับให้โควิดจางลงก่อน
ครับผม
ครับ แต่การเริ่มต้นของพี่ชัยเนี่ย ที่เริ่มต้นได้วันนี้ต้นสายของสี fallow หรือสาย fallow เนี่ยไปเอามาจากไหนจากใครบ้างครับพี่
อ่า คือโดยปกติแล้วเนี่ยผมอยู่ในกลุ่มหงส์หยก TBBC ก็ดูไปเรื่อยๆอะครับใครเลี้ยงนกอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แต่วัตถุประสงค์เราคือเราต้องการดูหงส์หยกสาย fallow
ครับ
ก็เห็นมีคนเลี้ยงครับก็หลากหลายอยู่เหมือนกันแต่พอดีเนี่ยที่เริ่มต้นเลี้ยงเนี่ยไปเอานกของ
ครับ
พี่ภพสิงห์บุรี หรือที่เรารู้จักกันก็คือท่านประธานภพ
อืม
กับนกอีกบ้านหนึ่งก็คือของพี่ออสเรวดี
ครับ
หรือที่เราเรียกกันก็คือพี่อะตอม
อืมห่วงขาอะตอมนั่นเอง
ผมก็ หัวขาอะตอมก็คือเริ่มต้นจากนกสองบ้านนี้
ครับ ครับ
ก็เอามาไขว้กันก่อน
ครับ
ครับผม
เอาตอนแรกนี่ได้สีอะไรมาของสี fallow
ก็โดยปกติแล้วเราเอาโดยปกติแล้วผมซื้อนกจากสองบ้านนี้มาเนี่ย
ครับ
ผมจะมาเอานกสปิททำเพื่อที่จะเอาเลือดเอาสี
ครับ
เอา
อืม
ลายเขาพวกเนี้ย
ครับ
เพื่อที่จะพัฒนา ถ้าเกิดเราเอานกเดิมๆมาทำมันก็จะอยู่วนเดิมๆใช่ครับ
ก็จะเห็นแต่สีขาวกับเหลืองเป็นหลัก แต่ตอนหลังเรามาเข้ากับพวกกลุ่ม split
ใช่ครับผม
กลุ่ม golden กลุ่มลายหยาบกลุ่ม
ครับ ใช่
rainbow
wing พวกเนี้ยเราเอามาครับ
ก็เลยทำให้สีเกิดขึ้นหลากหลาย
เปลี่ยนไป ใช่ครับผม แต่เราต้องใช้เวลาหน่อยนึง
แล้ว ครับแล้วสี fallow นี่เขามีทั้งลายเข้มลายอ่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ มันมีลายเข้มลายอ่อน ที่ถ้าเกิดลายหยาบๆก็เรียก open line
ครับ
ถ้ารายละเอียดมันก็จะชัดหน่อยนึงเข้มหน่อยนึง
ครับ
แต่อย่าลืมว่า fallow สีมันก็จะ drop ลงกว่านก normal พอแรงทำ normal ไป
อ๋อเขาช่วงหน้าอกเขาจะเหมือนกับสีจางหน่อยเป็น
ใช่
dilute
ครับผมใช่ประมาณนั้น
ครับแต่ว่าวันนี้บ้านเราก็มีพัฒนาไปแล้วนะ
ครับผม
มีสีเข้มที่หน้าอกแล้ว
ใช่
นะครับเพราะนั้นเนี่ย fallow ยังมีอีกหลายรูปแบบ
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยมีทั้งสีเข้มอ่อนจาง
เยอะมันหลากหลายมากครับมาแตกสีเฉดใหม่ๆได้
หนักเบาแล้วแต่หลากหลาย ครับ
ครับผม
แต่ว่าบ้านเนี้ยถือว่าเป็นสีพัฒนาที่ผมเห็นแล้วแบบต้องกลับมาช่วยกันเชียร์นกหยกไทยกันเลยเพราะว่าเห็นนกสี fallow บ้านพี่ชัยนั่นเองยุคก่อนที่เริ่มต้นเลี้ยง พี่ชัยซื้อนกราคาตัวเท่าไหร่ครับพี่
คือเริ่มต้นซื้อเลยเนี่ยแต่ก่อนมันก็คือสีเขียวสีเหลืองเนี่ย series green series blue เนี่ย
ครับ
ซื้อมาตัวหนึ่งไม่ถึง1,000 บาทครับ
โอ้สมัยก่อนอย่างราคาไม่ถึงพัน
ใช่คือราคามันยังไม่มีคนนิยมมาก
ครับ
มันก็จะอยู่ไม่ถึงหลักพัน
แล้วยังไม่มีการพัฒนาสีสันมากมาย
ใช่ใช่
แล้วเรื่องราคานะครับในปัจจุบันเนี้ย
ครับ ครับ
พี่ตั้งราคาไว้อย่างไรบ้างครับพี่
อ๋อ ถ้า ราคาที่ผมขายนะผมพูดราคาผมขายอาจจะไม่ไป
ครับ
ยุ่งกับราคาคนอื่นนะ
ครับผม
ผมจะขายที่ซีรีส์ green เนี่ย ตัวหนึ่งประมาณ1,300 1,500
ครับผม
แล้วแต่ลายแล้วแต่ความสวย
ครับ
ส่วนซีรีส์ blue เนี่ยหน้าขาวเนี่ยก็จะขายระหว่าง1,500ถึง2,000
ครับ
ก็ดูความสวยดูลายเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น หน้าเหลืองเป็น golden เนี่ย จะ2,000ขึ้น จะ2,000ขึ้นนะฮะอยู่ที่ความสวยเหมือนกัน
ครับ
แต่ราคาเนี้ย ที่ผมขายเนี่ย มันอยู่ที่ ความยากความง่ายในการที่ผมจะ breed นกออกมา
ครับ
แล้วพัฒนามา มันก็อาจจะค่อนข้างมีราคาหน่อยนึง
คือบางทีเนี่ยกำลังจะบอกว่านกสีม่วง
ครับผม
fallow เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะราคาใกล้เคียงกับนกหน้าเหลืองเลย
อ่าใช่ครับผม
หรือว่านกกลุ่มที่เป็นหลังสีเทาพวกกลุ่มสีหลัง silver เนี่ย
ครับ
ก็จะราคาสูงกว่ากลุ่มพวกหลังสีน้ำตาล
ใช่ นกพวกเนี้ยเราจะไม่ค่อยเห็นในตลาดมาก
ครับ
มันก็เลยทำให้มีคนต้องการราคามันก็เลยจะ แพงหน่อยนึง
ครับ
ถ้าพูดถึงแล้วมันจะไม่หลากหลายเหมือน green เหมือน blue ทั่วๆไป
ก็เหมือนที่เราเคยบอกเสมอว่าแต่ละบ้านขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ครับ
อยู่ที่ผู้ซื้อเขาพอใจหรือเปล่า
พอใจใช่
มันอยู่ที่ว่าขายไปเนี่ยมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องตัวนกยังไงมากกว่าพี่ว่าจริงไหม
ใช่ ก็คือเรามีบริการหลังการขายคุณได้ลูกเป็นยังไงเราแนะนำให้การเข้าคู่เป็นยังไงลายจะได้สวยลายจะได้ไม่จาง
อ่า ครับ ครับ
ให้มันได้ golden ให้ได้หน้าเหลืองเนี้ยเราก็แนะนำไปด้วย
อันนี้คือเราให้ความรู้หลังจากที่เราขายนกไปแล้ว
ใช่ ใช่
ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องของการถูกใจแล้วและบางครั้งเนี่ยนกไปเนี่ยได้คุณภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม ครับ
ไม่ใช่ซื้อ ไปแล้วก็ไปเดสมอลเล่อะไรแบบนี้ไม่เอา
เข้าใจเข้าใจ
อันนั้นผมจะบอกตลอดกับน้องๆมือใหม่หรือเพื่อนๆที่เข้ามาเลี้ยง
ครับ
ใหม่ตลอดว่า การที่จะบอกว่าราคาแพงหรือถูกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขราคาแต่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องความรับผิดชอบของผู้ขายที่มีต่อตัวผู้ซื้อ
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจตลาดตอนนี้ถือว่าดีเลยใช่ไหมครับ
ครับ ยังราคา ตลาดเนี่ยพูดถึงดีครับ ยังไปได้อีกผมเชื่อว่าตอนนี้ก็ยังมีคนต้องการอยู่
ครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มนกหน้าเหลืองกลุ่มโกลเด้น
ครับผม
ครับผม
ครับ คลิปนี้ก็สำหรับนกสีฟอลโล่หรือว่าสายฟอลโล่สายพัฒนาแล้ว
ครับผม
ที่พี่ชัยเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ย สวยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย
ชาเดโล หยกสายฟอลโล่ตาแดงๆ
หงส์หยกสายฟอลโล่ตาแดงๆเนี่ย ติดตามได้ที่ไหนบ้างครับพี่
ก็ส่วนมากที่ผมโพสต์ผมจะโพสต์อยู่กลุ่มเดียวนะครับกลุ่ม TDBC
ครับ
ก็เข้าไปดูได้ครับชัยเก้าไร่
ครับ
แล้วถ้าเกิดจะดูกระทู้ที่ผ่านๆมาก็แอดแท็ก ไปเขียนไว้ว่าหงส์หยกสายฟอลโล่ตาแดงๆนะครับ
ครับ
ก็จะมีทุกกระทู้ที่ลงไว้
สำหรับคนที่ซื้อไปหรือว่าพัฒนานกหงส์หยกสายฟอลโล่อยู่เนี่ย เตรียมลุ้นงานประกวดหลังจบโควิด
ครับ ใช่พบกันแน่นอนครับเรามีประกวดจะขยายคลาสให้มากขึ้น
ครับผม
จากผู้เมียก็จะเป็น ซีรีส์ green ซีรีส์ blue golden
ครับผม
เราจัดเต็มแน่นอนครับครั้งต่อไป
โอ้โหงั้นก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามคลิปนี้ด้วยถ้าถูกใจหรือว่าจะมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมนะครับ
ผม
ก็แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ชัยเก้าไร่ หงส์หยกสายฟอลโล่ตาแดงๆ สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ ที่บ้านส่วนมากจะใช้ นกอายุประมาณ6 เดือนขึ้นไปครับจับคู่ขึ้นทำ เพราะว่ามันจะได้ไม่เกเรในการเลี้ยงลูก ไข่มันก็จะได้ใบใหญ่หน่อยนึง ลูกนกก็แข็งแรงครับ ผมเชื่อว่า ถ้าคนไทยแล้วเนี่ยตั้งใจทำอะไร หรือจะพัฒนาอะไรทำได้